อ้าวเมื่อละเก้งทิม
สวัสดีแล้วก็สบายดียามแรงพี่น้องไม่ทุกคนเลยเด้อหรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามและรับชมช่องแม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะวันนี้สิพาพี่พาน้องลง เซ่เด้อพี่น้องเอ้ยลงไปชอบเมืองปลาพันนะนะเพราะว่าแม่น้องกิฟเพิ่นชวนแม่ตาน้อยไปลงลงไปชอบเมืองปลาพันว่าจักสิได้หรือบ่ก็ไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปีนี้ยังไม่เคยลงจักเธอพี่น้องเอ้ยปีแล้วไม่ใช่ลงหลายเธอได้ยันชอนปลาพันนะ ก็จักสิได้หรือบ่เด้อพี่น้องเอ้ย ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณพี่น้องฝั่งไทยขอบใจพี่น้องฝั่งลาวเนาะ ไปกับแม่ตาน้อยบัดไปผู้เดียวนะมีนะพี่น้องเอ้ยมีแม่น้องกิฟแล้วก็แม่น้องแตนแล้วก็แม่ชีวิไลน้ำพี่น้อง เจาะช้อนปลาพันกับจักขี้ได้หรือบ่นะ เพราะว่าสวิงของแม่ตาน้อยนะมันห่างเนาะเพราะปลาพันกับมีแต่ตัวน้อยๆนะมันไม่มี ตัวใหญ่นะตัวน้อยทองลายปลาภูผากับตาน้อยเป็นกับบ่ได้มานะพี่น้องเอ้ยมีนะบ่ค่ำกับบ่ได้มาเพราะว่าเฮ้ยเอาอัน บ่าวตาน้อยอยู่เฮินนะนะแดดมันฮ้อนแห้งก็เลยบ่ได้เอามานำ ก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ ผู้ที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ตาน้อยนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันที่คลิปต่อไป ไปไปพี่น้องไปบ่เว้าลายใจห้าง ช้อนป่าพันธุ์เพื่อที่ได้มาแว้นเรื่องง่ายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตะเว้นกะตอนนี้นะ เริ่มยันเยอะอันใบพ่ายแล้วพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องทีมงานกะมาครบไปได้นี่นะ
สบายดีพี่น้องชีวิตได้อยู่
แม่ชีวิไลเป็นกะหน้าท้องเป็นกะพี่น้องเอ้ย
อ่า ไป
ใหญ่อ้อใหญ่อ้อนะ
สบายสบายพี่น้องไปสบาย
สบายได้ลูกกะมันจะได้สบายนะเพราะว่าไปตลอดเด้
จะได้ง่าย เออ
นะแม่น้องแตนกับนางทาอยู่
ฮ้อนอันนี้อากาศมันฮ้อน
นางทาแม่น้องกิฟนะแม่น้องกิฟไปกะ
สบายดีพี่น้อง
พบเดชตลอดแล้วนี้เนาะ
เออพบเดียวเพราะว่าอันไม่ต้องโชคเมื่อป้าแล้วก็ได้มาทีมงานเก่าวันนี้
เป็นมันมีครูเด้
เออไปไป
นี่พี่น้องตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้ฮอดแล้วบอนพันปลานะเพราะน่ะแม่น้องกิฟเพนนำหน้าไปก่อนแล้วนะเพนดูจักได้แม่น้องกิฟเลย นี่ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งพี่น้องว่ามันสิได้ยี่บ่พันปลาเมื่อนี้นะ แม่ตาน้อยย่ำไปได้แล้วเพราะว่าชีวิตห่างกันตาน้อยลงล่องมึงก่อนพี่น้อง เป็นตาได้ยี่บ่ โอ้ยน้ำมันเลิกนึง ใช่พี่น้องเอ้ยหอยใช่ก็เอา ตาน้อยมาเห็นผักแวนพี่น้องเอ้ยเอาผักแวนก็งามอลีนะ โอ้ผักแวนงามอลี นะ อะไร อืม นี่พี่น้องพวกเวน นี่พี่น้องแม่ตาน้อยจะช้อนขึ้นมาแล้วมีแต่หอยชายพี่น้องเอ้ยหอยหอยชายก็เอา เพราะว่าเอามือแช่ไว้แล้วก็เก่งหอยชายนี่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าต้องแช่ไว้ก่อนในกิโลนะบ่ได้มีแต่ขี้ดินทั้งหมดนะขี้ดินแห้ซ้ำ เหี่ยวหักกว่ากิโลตอนนี้ก็ได้ผ้าได้หญ้าแล้วพี่น้องเอ้ยอันช้อนป่าพันนะเพราะว่ามันบ่มีพี่น้องน้ำมันลายนะน้ำบ่ทันละคาดว่างน้ำนะบ่คือปีแล้วนี่มาปีแล้วน้ำแห้งนะ ช้อนกระถือเนาะปีนี้บ่มี น้ำบักลายนึง เดี๋ยวแม่ตาน้อยกับแม่น้องแตนกับแม่น้องกิ๊บกะที่ได้ผ้าเดียวไปหางมหอยก่อนพี่น้องบัดนี้ งมหอยอยู่พูนบางว่างที่อัน ชุมคอยลงตะมิดพูพี่น้องเอ้ยเพราะว่าว่างนั้นนะมันมีหอยลายนะ ก็จะได้ไปหางมหอยก่อนพี่น้องเอ้ยไปลุ้นน้ำกันเนาะงมหอยก็มันที่ได้อยู่บ่ เพราะแม่นว่ามันบ่ได้คืออันช้อนประพันธ์นะพี่น้องแม่ตาน้อยได้ยางมันเห็นผักแวนงามเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่ตาน้อยจะได้เอาผักแวนก็ เอามือไว้กินกับแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมือเราก็เสน้ำบิน มือเลยหาหน่อไม้มาแกงกับกินกับแกงหน่อไม้ งามเลยพี่น้องเอ้ย เห็นเบลอเก็บไปหมดพี่น้องเอ้ย เอาผักแวนกันพี่น้องเอ้ยเอาไปหมดนี่เลยก็เอาไปหมด ผักแวนงามก็เอาผักแวนแล้ว
เอาคนนั่งนี่ก็
มืออาชีพถ่ายแล้วก็ยังเราอยู่เฮ็ดงานอยู่
อืมง่ายทั้งหมด อ่าแต่ชงไม่รู้นี่พี่น้องมานว่าไม่ชีวิไล
มานมานมานมามา
อืมน่ะลูกเป็นไง
งมหอยงมหอยใส่
โมเมนต์มาเต็มกระยังแล้วนะ
พอได้กินได้ไรนี่ได
อืมเป็นได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย
คอยจะไปพันปลาบ่ได้คือว่าแหน่ท้องใหญ่แล้วมันก้มบ่ได้นะโมพี่น้องเขาก็ได้งม
<laughs>
หอยทรายนี่แหละจังเฮ็ดจังได
อืม
แต่ลงน้ำ
อ่าแม่น้องเต็มก็ได้ลงน้ำได้ฮะ
โด
ได้แม่ตาน้อยก็จะได้ลงน้ำเขาก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้โหบเลิกเลย
นี่เองบ่ได้งม
อ่าเกิบก็ห้อยห้อยหลังลูก
นี่เลยหอยทราย
หอยนี่บ่
เออหอยฉันน่ะนะพอดีพัดเช่
กิน กินไปเลยมันน้อยๆ
อ้าวกินกาบมัน
กลับ <laughs> กินกลับไปบ่ยำกรอบกรอบมานี่ละ
<laughs> กินกาบมันเออยำกระรอกกระรอก
มานี่ละ
มันมัน
โอ้ยแมงแตนคือบ่มาจ้ะ
เนื้อไปเที่ยวกันช้ำน้ำเลิกอะไรนะ
เลิกวะ
เป็นตะลุกมองนี่นะ
อืมอืม มันอยู่น้ำดินชายเด้
มันอันนั้นเนาะน้ำทะละนั้นที่นี่มันทำอะไรน้ำทะละคาดที่นี่
มันจะที่ไม่มีอีหลี
มันแคบมันหอยตะกี้เฮ้ย มันงมหอยชาย เอามาแกงใส่ผัก
พักไป
เฮ้ยผักเนี่ยหนึ่งอยู่บ้านเฮาบ่มี
พัก
อยู่เมืองคงสิมีผักกันตรงเฮ้ยจักบ่
พักเลย พักกระตุก พักกาดตรง
ผักกันตรง
พักกาดจ่อง
ผักกันตรง
เฮ้ยเป็นพักกาดตรง
มันมันเกิดอยู่แบบคือผักบ้านบ้านทำนี่เหรอเฮ้ย้
โอ
ได้แกงใส่แซ่บเลยเฮ้ย
หอย
ไปหาอยู่จะไปหาอยู่แต่มันสิมีเนาะ
ขึ้นเถอะเนอะ เด็กที่เลย หอยที่ใต้
เออ อืม
รับเลยคน รู้แล้วมันหอนเลย รับรับรับ
อืม
อ้าวมาช้อนคือคือบ่งมมาสิเห็น
โอ้หน่อยบักใหญ่นึง สละสละ
กุกบางมัน
เฮ้ละ จะหนีกูรอดเหรอ
เมื่อเขาก็แซ่หน่อยนึง แซ่มันได้จะ ได้นาทีเติบแล้ว
ตั้งต้นเดี๋ยวนี้แมน
ตั้งต้นนี้นี่นะ
มันจะหนีกูรอดเหรอ
โมเมนเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่รอด
ตั้ง
คือวันที่หนึ่งเด้
หรอก
ตั้งต้น
ฉันรอดกู
เดือนนี้นั่นใดเดือนออกมานี่ใด
เดี๋ยวเอามาเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวมา
ตัวเดือนออกมานี่บ่ เดี๋ยวเลย จักสิไรอยู่บ่ มันได้เลย
เดือนก่อนนี่ปัญหาเดือนนี้ปัญหา
เออเดือนก็จะห้าเดือนนี้สิได้อยู่เองเถอะ
เดือนนี้เนี่ยเอ๊ะไม่ไปเลย แต่วันที่หนึ่งที่สองมาหาที่หกอีไร
เออ
แต่เดือนก่อนปัญหา
เออ อือเองเถอะ
ยักษ์เลย
เดือนเดือนเดือนหนึ่งที่มานี้นะหมอ
ทีนี้ อืม
เบิ่งเอง
เดือนที่หนึ่งหาวันที่มื้อก็มื้อนี้นั่น แม่เบิ่ง
เกือบกระคัดไปนํพี่น้องเพราะว่าอย่าลืมนะ
ลงเองบ่พอเลยเฮาเบิ่งเอง จะลงคลิปปะลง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 
แม่แม่ให้ได้หลายก็แม่ แม่
เจ้าปัวเองเห็นมันเบิ่ง
แต่ก่อนนี่ได้ร้อยปลายบ่
อืม อืม
นั่งลงก่อน
เออได้ร้อยปลายให้สามเดือนให้สองร้อย
นั่งก่อน
อยู่นั่ง ทำไมจะเอาอีก เอาจากสามสี่สิบพ่อ ไปให้กินให้ยาอีก
เยอะอีกที
ตื้อเอง นี่ลงกลางน้ำใดนึงมันสิ
เอ้ยขาดน้อยลงกลางน้ำได้
อืม ก็ได้แล้วเขายังไม่ได้อืมอืม
งมหอยแต่เฮงเสียเจ้าก็ได้ลายแล้วหอยเป็น น้ำทะละครต่อไป แค่นต่อ มันก็บ่มีแล้ว
ตัวนั้นจะเอาอีก
บ่ได้อีกกูคือผมอยู่ของเก่งเด้อ
อยู่เชียงนะเลย
นี่นะคะใช่
โอ้นายนี่
มันเอาอยู่กับตา
<laughs>
เอ้ย ฮอน มา
หนาว มันเริ่มเฮิงแล้วหนาว
พี่น้องคนอยู่น้ำกัน
เออเออห้ามหอน
อืมคอนตอนนี้เด็กไอ้ที่
กินเมื่อไหร่
เบื้องนั่นเลาะไปแล้วบ่
เราเราอยู่อยู่ลุ่มหุ่นก็มีหอยนะ
อืม เฮ็ดอะไรกินอยู่
อ้าวเมื่อละเก้งทิม
แกงได้อยู่บ่เฮ้ย
เหมือนแก
เก้งใช่หมอจิ
ใช่ไหม เก็บเลย
เฮ็ดนั่นอะไรน้อง
เก้งใช่หมอใส่หมักพริกนัวแล้วก็กิน
โทษได้น้องเฮ้ยน้อง
เออใช่กันนั้นละ
มาวันนี้
อ้าวคำว่าร่างไพ่ใช่กับมันบ่สุกติล่ะ มันก็ต้องร่างไพ่ใช
เลิกเลย่ เลิกนะ
แม่เลยไอ้ดองไอ้ดองนะ นะเฮ้ย
ปะข้อปะ
ว้า
ปะพัน
เออ
ปะพันนะเฮ้ยเอ็งย่างมาบางยานี่มันเฮ็ด
<laughs> มันมาให้มึง
อืมว่าแช่แช่อยู่
เป็นหมู่แช่แช่เฮ้ย
เออ อืมถ้าไรโลกนี่
มันตดปังปังบ่ได้กระดอกบ่ได้กระดอกบ่ได้กระดอกเฮ็ดโอ้ยเอ็งว่าเอ็กกะเอ็กกะจังจ้าจังซี่ได้สิได้
จุ่ม <laughs>
อ้าวไปจังพี่นี่กูสิได้ กูสิได้ได้มันก็ได้หนาได้ดังโอ้ย
กูอยู่นอนพันเอาละบ่แดงกูอยู่ว่าอยู่มึงบ่ไปพัน
มื้อแรงกูก็นอนฝันเอาแหละฝันเอาป่าฝันนี่
ไปไงโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว พี่เลย
บ่
อันน้อยๆนี่กินผลไม้นี่กินเปิ้ลบ่
กินเปลือกมันนะบนบ่า
ยำเอาเปลือกมันน่ะ
เนี่ยเปิ้ลเนาะ
โอ้ยละนอ
อืม โอ้ย
มันทันละลงประพันนั่นขนอนพันมือแรงจักบาไรครึ่งกระตานี่นอนพันมือแรง
มันทันห่อ
คำว่าพันในน้ำนี่มันยังบ่ทันได้ทันละลงเด
เอ็ง้สิพัดหัวจากบุกเลยเอง
ชัดอะบ่
โย คอยสิแกงหอยพี่ชายเอ้ยพี่ชายเอ้ยนี่
เห็นภาพเขาเฮ็ดอันนั้นบ่ อันนั้นคนก็คือนอนขี้เขาว่านอนค้างไฟโอ้ตะเวนมันหอมเลย
นี่
มาอันไหนก็มาให้แม่เช้าในกระไฟ เชื่อได้สาวไปมันเขาได้ได้เด้อ
เออ เอาอีแล้วเชื่อหัวนะ
เออมันแนว ก็ว่าชัดแล้ว เอาของแม่เจ้าของสาวนี่นะ
เออเบา
งานลำจังได้หลายไหว
โอ้ย มันกระตึงอยู่บ่เฮ้ย
มา
กินไปทางเมื่ออันนี้บัดนี้
นี่อะไร
พอได้ชดน้ำมันก็เอาเนาะแต่เป็นลบบอกคำไพ่
ตายเร็ว
เอาอยู่เป้าพุ่งพุ่ง เสียงมาแม่ไปเลย แต่ห้อยมาโกงค่ะ
เฝ้าไปเถอะ
โอ้โห
เฝ้าไปเขาก็อันนั้นคือเก้า ว่าคือเก้า
ไพ่ไปหักนั่น โน้มพี่ บ่หักกระช่างแล้วเฮ็ดหยังบ่
เฝ้าไปเขาก็บ่ฮัก
เป็นหยังก็จังบ่หัก
ขี้ที่
ไพ่ที่ที่นะ
จ้ะ
ป้ากับป้าหมวกเลยได้บัด ดินทำลงล่ะ
นี่ก็ผมหายางบ่บาน น้องก็เป็นคน
ยกก็เพื่อถุง
ขี้คาน
จกซื่อๆนี่เดาก็สิจกเฮ็ดหยังบ่
ยางรอบ้านหาเหยียบห้อยมา
เฮ้ยขึ้นเลยเฮ้ย ก็ดีแล้วตัวหลายคน ได้หลายเดี๋ยวตัว เออลงมานี่หน่วยใหญ่เตะไปช่วย ได้หลายแล้วหอย
จุ่มคอยก็ได้ผ้าเดี๋ยวพื้นแล้วพี่น้องเอ้ยตั้งงมหอยนั่นเพราะว่าตะเวนมันก็เริ่มค้ำแล้วเนาะเดี๋ยวคอยก็สิได้มือก่อนก่อนสิมือก็ให้พี่น้องเยี่ยมเบิ่งหอยก่อนว่ามันสิได้หลายฉันเบิ่งมาเยี่ยมเบิ่งก็ยังแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ยหอยทรายของแม่ตาน้อยนะมันสิได้หลายฉันเลยนะ
โอ้ยบอกอันนี้ก็ได้เนาะ
ก็ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยฉันนี่ก็โอเคแล้วเนาะเพราะว่าคอยหากะได้มางมนะ แต่ไล่แต่พันปลาพี่น้องเอ้ยพันกะบ่ได้จักโตปลาก็ได้
พันเอาบ่ได้
พันเอามาแลกไหมน้องกิ๊บว่า มาเยี่ยมเบิ่งห้องแม่ศรีวิไลเพิ่น โอ้แม่ชีวิไลเพ่นงมก้อนหมู่พี่น้องได้เครื่องกระยังโลดเพ่นหมานได้เหมือนนี้แม่ชีวิไลเพ่นนะมาเบิ่งห้องแม่น้องกิ๊บพี่น้องเอ้ย หอยชายแม่น้องกิ๊บกะได้หลายตัวได้พี่น้องเอ้ย หน้ากระตาน้อยเพ่นอาม่าชื่ออัน <laughs> ฝาพันนะพี่น้องกองก้นขี้กระดอบอยู่
ที่ตนแม่ที่ตนแม่
<laughs> บ่ได้ฝาจักตัว เบิ่งกระตาแม่น้องเตน แม่น้องเตนก็ได้หลายแต่พี่น้องเอ้ยหอยกี้เพ่นก็ได้หลายโน่ยมั้งไง ป้าบันนี้เดี๋ยวคอยกะสิได้มือก่อนพี่น้องเอ้ยชุ่มคอยกะได้ผ้าได้ยางมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะเป็นเฮงหน้าเดี๋ยวไปได้แม่น้องกิ๊บกับแม่น้องเตนนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ยอดเถอะละ เออก็ยอดเฮือนน่ะได้
หอดเฮินพอดีค้ำพอดีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตะเวนก็เริ่มค้ำเลยนะเริ่มจะตกแล้ว
อืม เออนั่นน่ะ อีหล่ะมันนอนอีกป่วยเลยจ้ะ
แม่ตาน้อยก็จะได้มือก่อนพี่น้องเอ้ยกับมือพบเดียวก็แม่ตาน้อยอยู่เฮินพุ่นละ
มันบนรถไถนะ
ณเฮินกะ
ป่วยบนอูอูกระปะ
ค่อยเห็นแล้วพี่น้องตาน้อยก็ได้มาเฮินแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวที่ได้ไปหาแซ่หอยก็จังน้อยจังแกงนะเพราะว่า อยู่ป่ามันนะคิดดินชายทั้งมือเลยแช่ไว้ก่อนจังแกงชาวบิวกับชาวอันน้องแตนเป็นพระเดชเอ็ดเผยนะ
เข้าเดี๋ยวหนึ่งเข้า
เผาเดียวหนึ่งเผาพี่น้อง อืมเผาเดียวหนึ่งเผาก็เป็น ชาวบิวเพ่นจกข้าวเย็นเชโหดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพ่นหนึ่งเขาน่าจะบิวนะ
ก็อย่ารีบน้ำเดียวนี้
ไปได้มาเฮาเทิดแล้วก็เดี๋ยวสิได้เอาผักแวนออกก่อนพี่น้องเอ้ยเอาผักแวนออกไป เสน้ำไว้นะเสชะกุนี่ น้ำก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำช้างก็ได้เชแล้ว เดี๋ยวจะไปได้อันเดี๋ยวชีไปต่อเอาเงินเงินเพื่อพี่น้องเอ้ยน้ำก็ได้ ได้คอยนะเชแล้ว เคยช้างเบิ่งเขากับช้างก็ยังบ่ว่างพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีช้างมีอันน้ำช้างเชอีนะเขาเลยไปเบิ่ง อีกเจ้าหนึ่งนะทอดหอยเชไปก่อนพี่น้องเอ้ยทอดหอยเชไปแล้วก็ไปอาบน้ำได้ปะนี่ น้ำก็บ่มีพี่น้องเอ้ยไปเชหอยก็บ่มีหอดน้ำ โอ้หอยกระจับกระยังมาละ อืมขอขอดเอาน้ำ ขอขอดเอาพอได้แช่หอย
ได้สิ
นี่พี่น้องหอยก็การได้แช่ไปก่อนนะพี่น้องเอ้ยแช่น้ำไว้ให้มันคายขี้ก่อนนะจังล้างแกง จะกินได้หรือบ่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ากินชายจำฮัดได้ต้องแช่ไว้หึงๆพอละพี่น้องเอ้ย ตะเว้นกับค้ำแล้วพี่น้องเอ้ยค้ำตกดินแล้วแม้แต่น้อยกาจะได้ออกไปหาคุดอัน จีรอพี่น้องเอ้ยจะมันที่ได้จักโตแล้วเพราะตะเว้นค้ำมันนะเดี๋ยวแม้แต่น้อยจะได้ไปเบิ่งอันเป็นต้นก่อนว่ามันโหใหญ่อยู่บ่ เบาข้ามเป็นคนเป็นต้นขายเป็นหูพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นจะได้เงินดินสงกรานต์นะนะ มันก็โอเคอยู่ได้พี่น้องเอ้ยในในหูใหญ่อยู่ได้ ก้นสบายแล้วเพราะว่าฝนตกห่ำมันนะนะ ข้าววันบ้าวกระบาลกระบ้าวบานบ้าวมดเป็น ออกมา เอาชื่อชอบช้อยพี่น้องเอ้ย บ่าวพามีเป็นปุ่นไปแล้วพันเอาจิล้อก่อนพี่น้องเอ้ยตะเว้นกับค้ำแล้วจะมันที่ได้จักโตแล้วจิล้อกันนะ ว่าตะเว้นตกดินละมาหาคุณจิล้อ กุ้งแล้วพี่น้องนั่นนี่ ตัวยังมาทันใหญ่เลยจิโร่นะ เห็นหูอยู่ตัวนี้เห็นหูเห็นนะ ได้ตัวใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ตัวใหญ่นี่ อืมทางโป่งละ อ่าพี่น้องเอ้ยคำนั่นตัวใหญ่ทั้งหมดกุ๊กกุ๊กกุ๊กนี่นะ โอ้จะเป็นกะเริ่มเบียเห็นหุ้นคุดแล้วพี่น้องเอ้ย ทำแล้วก็ทำไว้ดีนะแม่มาพะโลดตะเวนนี่ก็ได้ บ่ทาจังมิด โอ้จีล้อก็เลิกอีหลี อันนี้ตัวใหญ่ตัวน้อยพี่น้องเอ้ย จีโร่นะ ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้ยาแล้วพี่น้องเอ้ยคุจิโร่นะเพราะว่าตะเวนมันเริ่มค่ะมันตะเวนมันค้ำอะไรเม็ดเริ่มค้ำมันค้ำมาลีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยกันชิได้มือก่อนก่อนชิมือกะพี่น้องเบิ่งจิโร่ก่อนเนาะมันจะได้จักตูจิโร่นะมาเบิ่งจิโร่พี่น้องเอ้ยน่าหาจิโร่กะ ได้จักตูฮอดบ่หกตูพี่น้องอ่าเพราะตอนค่อยเอามามันก็ค้ำแล้วเนาะจิโร่จะตัวใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยชีได้แต่มันค้ำก่อน เดี๋ยวค่อยยันชิได้มือก่อนเดี๋ยวมือหลังมือหน้าเดี๋ยวค่อยชิได้มันหมักวุดใหม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันยืดแล้วเนาะค่อยพี่เจ้าเอามันยืดนะเอาคุดจะยืดนะนี่พี่น้องตอนนี้หอยก็กะน่าจะคายขี้แล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยกะจะได้ตัดก้นแกงก่อนนี่นะ ตัดก้นแกงก่อนพี่น้องเอ้ยไม่ได้แกงเม็ดนะเพราะว่าอัน เขาชุ่มแม่ค่อยนะเขากินข้าวอิ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ยเลยแต่ค่อยนะ แกงจะน้อยค่อยกะยากแล้ว ตัดก้นก่อน หอยใช่เนาะคือหอยขม กินไว้พัน พอดีมีแต่ขี้ดินจ่ายทั้งหมด นิ้วก็มี อืมมันอ่อน นี่พี่น้องหอยของแม่ตาน้อยนะตอนนี้ก็ได้ตัดก้นแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาลายพี่น้องเพราะว่ากินผู้เดียวนะ เขากินอิ่มไม่ได้เป็นเขากินแกงปลาเป่าชนเป็นในตึกมาตา พายอันลุงพันนะนะ ชวนที่เหลือกับปลากระลายพี่น้องเอ้ย ไว้แกงกินมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าย่านอัน มันบ่ค่ายขี้เนี่ยนะ ค่อยกะบ่ได้แกงหลายเดี๋ยวค่อยจะได้อัน ล้างน้ำมันแกงก่อนมันนี่ล้างแกงก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องหอยของแม่ตาน้อยก็ได้ล้างแล้วเรียบร้อยวันนี้นะเดี๋ยวค่อยจะได้ตำเจียวแล้วก็ปรุงเครื่องแกงก่อนพี่น้องเอ้ยตำเจียวก่อนพี่น้อง และแล้วพี่น้องเอ้ยแจ่วอัน แล้วก็ข้าวบือผักคำพูค่อยนะเพราะว่าตอนค่อยเอาผักคำพูชื่อน้ำไปทายพี่น้องเบิ่งนะ และแล้วเดี๋ยวค่อยจะได้ชื่อน้ำก่อน ไม่ใช่ลายเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยน้ำก็ เดี๋ยวน้ำหัวมันก็จะได้ออกอีกพี่น้องเอ้ยเครื่องแกงก็พี่น้องเอ้ยตำแจ่วได้เรียบร้อยแล้ว เชื่อแจ่วก็ แจ่วแล้วก็มีข้าวบือผักคำพูพร้อมนะพี่น้องเอ้ยมันได้แจ่วที่ชื่อเลย เจอเบอร์หกเชื่อห้าพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมีหัวจิกเกอร์ดิบนะ ก็เลยเจอเบอร์แต่น้อยก็จะได้ค้างหม้อก็พี่น้อง โอ้คือกัน มาเบิ่งหม้อแกงหอยของแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ยหม้อเริ่มพุดแล้วพี่น้อง หม้อเริ่มพุดแล้ว แกงหอยของแม่ตาน้อยก็ได้ชุบแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยจะได้ปรุงหากินข้าวก่อนแบบนี้นะ ซิมมันก่อนพี่น้องเอ้ยแซ่บอีก อืมแซ่บนะคะ ปรุงหากินข้าวก่อน อีย่าเห็นไหม นี่พี่น้องแกงหอยของแม่ตาน้อยก็ได้ชุบแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยสิตักหากินข้าวก่อนวันนี้นะ ว้าเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วพี่น้องเอ้ย ชอบท่าหอยค่ายขี้พอแห้งเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงยี่สิบโมงพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็แช่หอยท่ามันค่ายขี้พอแห้งเพื่อจะได้แกงกินนะ จนเขาอัน กินข้าวอิ่มเมื่อพี่น้องเอ้ย เราชวนไปตึกปลาพายลุงพันมากแล้วก็ แม่ค่อยแกงกิน นี่พี่น้องเนี่ยอยู่ในกินของแม่ตาน้อยไม่ได้นะมีแกงหอยแล้วก็ แกงปลาที่ประชนเป็นอาหารเอาหามานะพี่น้องปลาขมันนะพี่น้อง มามาพี่น้องมากินข้าวแรกนะแม่ตาน้อยมาแซ่บไม่ได้กินข้าวดึกเลย เพราะว่าแกงหอยเนาะก็มันจะแซ่บยังไม่เคยกินเจ้าเธอพี่น้องเอ้ยหอยใช่นะ ว่าผู้ผากับตาน้อยเหมือนกันได้นอนรับนะพี่น้องเอ้ย มากินข้าวนะแม่ตาน้อยมามาเตอะ ไปไอ้กินเอาหอยข้างพี่น้องเอ้ย ให้อาบน้ำใหม่ไง อาบน้ำแล้วเลยอาบใหม่หอยก็รอ อืม ว้าวจ้ะ หาเก็บเก็บอยู่นี่พี่น้องเอ้ยมันก็เนี่ยมาละแกงมันกินกับไร ดีแน่ที่คอยแกงน้อยเนาะเนี่ยแกงลายใช่ไหมทิมมาล้าง เพิ่งกินไปได้ หากินใช่ จุ่มเอาไหมเอาไว้ตัดก้นนะ แม่ตาน้อยก็ได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้ละคลิปหน้าเราบอกกันหน้าก็พบกันใหม่